เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะเดียวกับเสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคาโรงพยาบาลในคืนเดียวกับที่ขี้เถ้าของลูกสาวฉันยังอุ่นอยู่ในโกศ ฉันลืมตาขึ้นมาแล้วพบว่าคนที่นั่งอยู่ข้างเตียงไม่ใช่ลูกชายไม่ใช่ญาติไม่ใช่ใครที่ฉันคาดคิดแต่เป็นลูกเขยที่ฉันเคยเกลียดที่สุดในชีวิตหลังงานศพผ่านไปเพียง3 วันร่างกายฉันก็ทรุดลงเหมือนบ้านไม้ผุที่รับพายุไม่ไหวแพทย์บอกว่าเป็นภาวะหัวใจอ่อนล้าร่างกายไม่ไหว เพราะความเศร้าฉันฟังเหมือนไม่ได้ฟังความคิดยังวงเวียนอยู่กับภาพลูกสาวในโลงแก้วรอยยิ้มสุดท้ายที่ฉันไม่ทันได้กอดเธอจากไปเร็วเกินไปเร็วจนคำขอโทษที่ฉันไม่เคยพูดยังติดอยู่ในลำคอฉันจำได้ดีวันที่ฉันตะโกนใส่ลูกสาวว่าเลือกผู้ชายผิดชายคนนั้นยืนก้มหน้าเงียบไม่โต้เถียงไม่อธิบายฉันตีความความเงียบนั้นว่าอ่อนแอไม่คู่ควรกับลูกของฉัน และตั้งแต่นั้นมาฉันไม่เคยมองเขาด้วยสายตาเมตตา ในห้องผู้ป่วยกลิ่นยาฆ่าเชื้อทำให้ฉันเวียนหัวลูกเขยนั่งพิงเก้าอี้มือหยาบกร้านวางอยู่บนขอบเตียงอย่างระมัดระวังราวกับกลัว จะทำให้ฉันแตกสลายเขาเงยหน้าขึ้นเมื่อฉันลืมตาดวงตาแดงช้ำจากการอดนอน และการร้องไห้ที่พยายามซ่อนไว้แม่ตื่นแล้วครับเสียงเขาเบาเหมือนกลัวจะรบกวนวิญญาณใครสักคน ฉันอยากหันหน้าหนีอยากถามว่าคนอื่นไปไหนหมดแต่ลำคอแห้งผากคำพูดติดอยู่ในอกเขาลุกไปกดเรียกพยาบาลอย่างรวดเร็วมือสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะแบกรับอะไรบางอย่างไว้มากเกินไปตลอดทั้งคืนเขาไม่ลุกไปไหนเขาป้อนน้ำเช็ดหน้าจัดหมอนให้ฉันแม้ในยามที่ฉันทำเป็นไม่เห็นไม่พูดไม่ขอบคุณฉันจับได้ว่าเขาหยุดมองฉันบ่อยครั้งสายตานั้นไม่ใช่ความคาดหวังแต่เป็นความห่วงใยที่ไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทน รุ่งเช้าแพทย์เข้ามาตรวจลูกชายฉันโทรมาบอกติดงานไม่สะดวกมาญาติคนอื่นผลัดกันส่งข้อความถามไถ่ไม่มีใครโผล่หน้าเข้ามาในห้องนั้นเลยนอกจากลูกเขยที่ยืนขึ้นทุกครั้งที่มีใครเข้ามาถามอาการซักประวัติตอบแทนฉันอย่างสุภาพเมื่อแพทย์ออกไปห้องก็เงียบอีกครั้งฉันหลับตาน้ำตาซึมออกมา โดยไม่ตั้งใจเขาเห็นเขารีบยื่นกระดาษทิชชู่ให้แต่ไม่พูดอะไรนั่นและที่ทำให้ฉันร้องไห้หนักกว่าเดิมเพราะในความเงียบนั้นฉันได้ยินเสียงของลูกสาวเหมือนเธอเคยบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่เก่งพูดแต่ดูแลเก่งทำไมไม่ไปพักฉันเอ่ยในที่สุดเสียงแตกพร่าเขาส่ายหน้าผมสัญญากับเธอไว้ครับว่าจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดคำว่าเธอทำให้หัวใจฉันบีบแน่นฉันนึกถึงคืนก่อนลูกสาว จะจากไปเธอโทรมาหาฉันฉันไม่รับสาย เพราะยังโกรธยังดื้อยังคิดว่าตัวเองถูกถ้าฉันรับสายวันนั้นเรื่องทุกอย่างจะเปลี่ยนไหมเขาล้วงโทรศัพท์ออกมาเปิดภาพหนึ่งให้ฉันดูเป็นภาพลูกสาวฉันกำลังหัวเราะมือวางบนไหล่ เขาข้างหลังเป็นห้องครัวเล็กๆภาพธรรมดาที่ฉันไม่เคยเห็นเพราะฉันไม่เคยยอมไปเยี่ยมบ้านของพวกเขาเธออยากให้แม่เห็นว่าเรามีความสุขเขาพูดเบาๆเธอพูดถึงแม่ทุกวันฉันหายใจติดขัดความจริงที่ฉันปฏิเสธมานานกระแทกใส่ใจอย่างแรงฉันไม่ได้เสียแค่ลูกสาวฉันเสียเวลาที่ควรจะรักเสียโอกาสที่จะเข้าใจเสียครอบครัวที่ฉันผลักไสด้วยอคติของตัวเอง วันต่อมาฉันอาการดีขึ้นเล็กน้อยเขายังคงอยู่ข้างเตียงจัดการเอกสารประสานงานโรงพยาบาลโทรหาคนที่ฉันควรโทรหาทำในสิ่งที่ลูกแท้ๆของฉันไม่มีเวลาเขาไม่เคยบ่นไม่เคยเรียกร้องคำขอบคุณ ก่อนออกจากโรงพยาบาลฉันขอให้เขาพยุงเดินไปที่หน้าต่างฝนหยุดตกแล้ว ท้องฟ้าขุ่นมัว แต่มีแสงอ่อนๆลอดผ่านเมฆฉันมองเงาสะท้อนของเราในกระจกแม่ยายชรากับลูกเขยที่เคยเป็นคนนอกในสายตาฉัน ขอโทษนะ ฉันพูดทั้งที่ไม่รู้จะชดเชยอะไรได้อีก เขายิ้มบางๆน้ำตาคลอ ไม่เป็นไรครับแม่ยังอยู่ผมดีใจแล้ว ในวันที่ฉันคิดว่าชีวิตพังทลายจนไม่เหลือใครฉันได้เรียนรู้ว่าบางครั้งคนที่ยืนอยู่ข้างเตียงเราไม่ใช่คนที่เราคาดหวัง แต่เป็นคนที่รักเราจริงที่สุด โดยไม่ต้องมีสายเลือดเป็นเงื่อนไข เมื่อฉันฟื้นขึ้นมาอีกครั้งภาพแรกที่เห็นไม่ใช่หน้าลูกชายไม่ใช่ญาติพี่น้อง ที่เคยรายล้อมในงานศพ แต่เป็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างเตียงศีรษะก้มต่ำมือประสานกันแน่นเหมือนกำลังภาวนาฉันใช้เวลาหลายวินาที กว่าจะยอมรับความจริงว่า เขาคือลูกเขยคนที่ฉันเคยคิดว่าไม่ควรมีที่ยืนในครอบครัวของฉัน แสงไฟสีขาวสะท้อนบนใบหน้าที่ซูบลงกว่าที่ฉันจำได้ดวงตาคู่นั้นแดงช้ำเหมือนผ่านคืนที่ยาวนาน โดยไม่ได้นอนเขาขยับตัวเมื่อรู้สึกว่าฉันลืมตาเงยหน้าขึ้นช้าๆสายตาที่มองมานั้น ไม่มีความอึดอัดไม่มีความโกรธมีเพียงความโล่งใจปนความห่วงใยที่ฉันไม่เคยเห็นจากเขามาก่อน ฉันอยากถามว่าทำไมถึงเป็นเขาอยากรู้ว่าคนอื่นไปไหนหมด แต่ร่างกายอ่อนแรงเกินกว่าจะเปล่งเสียงเขาเหมือนอ่านความคิดออกลุกขึ้นยืนกดเรียกพยาบาลแล้ว กลับมานั่งที่เดิมไม่ได้ขยับเก้าอี้ให้ใกล้ขึ้นไม่ได้แต่ต้องฉัน โดยไม่จำเป็นทุกการเคลื่อนไหวของเขา เต็มไปด้วยความระมัดระวังเหมือนกลัวจะรุกล้ำพื้นที่ของคนที่ไม่เคยยอมรับเขา หลังจากพยาบาลออกไปห้องก็ตกอยู่ในความเงียบเสียงเครื่องวัดชีพจรดัง เป็นจังหวะคงที่ฉันหันหน้าไปมองเขาเต็มตาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเสื้อผ้า เขายับยู่ยี่เหมือนคนที่ไม่กลับบ้านมาหลายวันเขาเริ่มขึ้นประปรายมือที่วางบนเขาดูหยาบกร้านกว่าที่ฉันเคยสังเกตบนข้อมือมีรอยถลอกจางๆเหมือนเพิ่งผ่านงานหนักมา เขาสังเกตเห็นสายตาของฉันรีบลุกขึ้นหยิบแก้วน้ำยกหลอดมาจ่อใกล้ริมฝีปากฉันอย่างช้าๆ ไม่เร่งไม่บังคับฉันดื่มไปเล็กน้อยความเย็นไหลผ่านลำคอ ทำให้สติกลับมาชัดขึ้นฉันได้ยินเสียงเขาพูดเบาๆบอกว่าฉันต้องพักอย่าเพิ่งฝืนพูด ตลอดช่วงบ่ายมีคนโทรเข้ามาหาเขาหลายสายเขาลุกออกไปรับข้างนอกทุกครั้งเสียงลอดเข้ามาเป็นคำสั้นๆว่าฉันอาการยังไม่คงที่หมอให้ดูอาการต่อญาติยังไม่จำเป็นต้องมาเยอะฉันฟังแล้วรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าเบาๆเพราะคนที่จัดการทุกอย่างแทนฉันกลับเป็นคนที่ฉันเคยผลักไส ฉันหลับๆตื่นๆอยู่หลายครั้งทุกครั้งที่ลืมตาเขายังอยู่ตรงนั้นบางทีกำลังอ่านเอกสารบางทีกำลังพิมพ์ข้อความบางทีก็นั่งนิ่งๆมองออกไปนอกหน้าต่างไม่มีสักครั้งที่ฉันเห็นเขาหยิบโทรศัพท์มาเล่นหรือแสดงท่าทีเบื่อหน่ายราวกับการนั่งอยู่ข้างเตียงคนป่วยเป็นเรื่องเดียวที่เขาตั้งใจทำ ช่วงเย็นฉันได้ยินเสียงท้องตัวเองร้องเบาๆเขาลุกขึ้นทันทีหายไปครู่หนึ่งแล้วกลับมาพร้อมถาดอาหารอ่อนกลิ่นข้าวต้มลอยมาแต่จมูกเขาเป่าช้าๆก่อนยกช้อนขึ้นอย่างเก้ๆกังๆเหมือนคนที่ไม่ค่อยถนัดแต่พยายามทำดีที่สุดฉันมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกสับสนคนที่ฉันเคยคิดว่าไม่เอาไหนกลับทำสิ่งที่ลูกแท้ๆของฉันไม่มีใครทำในเวลานี้ระหว่างที่เขาป้อนอาหารความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาฉันนึกถึงวันที่ลูกสาวจับมือเขามาขอพรฉันไม่แม้แต่จะมองหน้าเขาดีๆเอาแต่ตำหนิตัดสิน และเปรียบเทียบกับคนอื่นฉันนึกถึงแววตาของเขาในวันนั้น คล้ายกับแววตาที่ฉันเห็นตอนนี้ แต่ต่างกันตรงที่วันนี้มันเต็มไปด้วยความสูญเสีย ฉันกลืนน้ำตาลงไปพร้อมข้าวต้มคำถามมากมายอัดแน่นอยู่ในอกทั้งที่คำตอบอยู่ตรงหน้า เขาวางถาดลงหยิบผ้ามาเช็ดปากฉันอย่างเบามือแล้ว นั่งลงที่เดิมเหมือนเดิมระยะห่างเท่าเดิมไม่ใกล้ขึ้นไม่ถอยออก ในความเงียบที่ปกคลุม ห้องฉันเริ่มเข้าใจว่าบางครั้งความรักไม่ได้มาในรูปแบบที่เสียงดัง หรือโอ้อวด แต่มาในรูปแบบของการอยู่ตรงนั้นซ้ำๆ โดยไม่หนีไปไหนแม้ จะไม่เคยได้รับการยอมรับแม้จะถูกมองข้ามมาตลอด และในช่วงเวลาที่ฉันอ่อนแอที่สุดคนที่ฉันไม่เคยนับว่า เป็นครอบครัวกลับเป็นคนเดียวที่ทำหน้าที่นั้น โดยไม่ลังเล คืนที่โรงพยาบาลเงียบลงไฟในโถงทางเดินหรี่ลงเหลือ เพียงแสงสลัวฉันนอนลืมตามองเพดานความคิดไหลย้อนกลับไปในอดีต อย่างไม่ขออนุญาตเสียงฝีเท้าพยาบาลที่เดินผ่านเป็นระยะคล้ายจังหวะนาฬิกาเตือนว่าทุกอย่างยังเดินต่อไปแม้ชีวิตของฉันจะเหมือนหยุดค้างอยู่กับความเสียใจที่ไม่อาจย้อนแก้ ภาพแรกที่ผุดขึ้นมาคือวันที่ลูกสาวบอกว่าจะพาชายคนหนึ่งมาพบฉันจำความรู้สึกวันนั้นได้ดีความคาดหวังที่ฉันวาดไว้สูงเกินไปฉันอยากได้ลูกเขยที่ดูดีพูดเก่งฐานะมั่นคง เหมือนภาพในหัวของแม่ที่เชื่อว่าความสำเร็จวัดได้จากสิ่งที่มองเห็นฉันไม่ได้ถามลูกสาวว่า เธอรักเขาไหมฉันถามแค่ว่าเขาทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ วันแรกที่พบหน้าเขาเขายกมือไหว้ฉันอย่างสุภาพสายตา ตรงไปตรงมาแต่ฉันกลับมองเห็น แต่ความธรรมดาเสื้อผ้าที่ไม่หรูรถที่ไม่ใหม่คำพูดที่น้อยเกินไปสำหรับคนที่ฉันคิดว่า จะต้องเอาใจเก่งฉันตัดสินเขาในเวลาไม่กี่นาที โดยไม่เปิดโอกาสให้เขาได้เป็นอะไรมากกว่าคนที่ฉันไม่ถูกใจ หลังจากนั้นทุกครั้งที่ลูกสาวกลับมาเยี่ยมบ้านฉันมักถามคำถามเดิมๆว่าอยู่กับเขาลำบากไหม ต้องช่วยกันประหยัดหรือเปล่าเหนื่อยไหมกับชีวิตแบบนั้นฉันคิดว่าตัวเองกำลังเป็นห่วง แต่ในความจริงคำถามเหล่านั้น คือการย้ำว่าฉันไม่ยอมรับการเลือกของเธอลูกสาวมักยิ้มแล้วบอกว่าไม่เป็นไรเธอมีความสุขแต่ฉันไม่เคยเชื่อคำตอบนั้น มีครั้งหนึ่งลูกสาวป่วยหนักเขาเป็นคนพาเธอมาฝากไว้ที่บ้านฉัน ตั้งแต่เช้าก่อนจะรีบไปทำงานฉันบ่นว่า เขาไม่ดูแลภรรยาให้ดีทั้งที่ไม่เคยรู้เลยว่า เขาลางานมาหลายวันแล้ว และคืนนั้นก็นอนเฝ้าแค่ไม่ได้นอนเขากลับมารับเธอในตอนเย็นยกมือไหว้ฉันอีกครั้งเหมือนทุกครั้งที่มาฉันยังคงเฉยชาเหมือนเดิม ความทรงจำอีกภาพหนึ่งแล่นเข้ามาวันที่ลูกสาวร้องไห้เงียบๆอยู่ในครัวฉันถามว่าเป็นอะไรเธอส่ายหน้าบอกว่าไม่มีอะไรฉันรู้ว่า เธอทะเลาะกับสามีแต่ฉันเลือกจะพูดว่าเห็นไหมแม่บอกแล้วชีวิตแบบนี้มันเหนื่อยฉันไม่ได้ถามว่าเขาทำอะไรผิดหรือเธอเจ็บปวดแค่ไหนฉันสนใจแค่พิสูจน์ว่าฉันคิดถูกคืนสุดท้ายก่อนลูกสาวจะจากไปเธอโทรมาหาฉันเสียงโทรศัพท์ดังอยู่พักใหญ่ฉันมองหน้าจอแล้ววางลง เพราะไม่อยากทะเลาะไม่อยากฟังคำอธิบายซ้ำๆที่ฉันคิดว่าเป็นข้ออ้างตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าสายที่ฉันไม่รับคือโอกาสสุดท้ายที่จะได้ยินเสียงลูกสาว และอาจเป็นโอกาสเดียวที่ฉันจะได้รู้ว่าเธอกำลังเจ็บปวดแค่ไหนในห้องผู้ป่วยเงียบๆฉันหันไปมองลูกเขยที่นั่งหลับพิงเก้าอี้เขานั่งอยู่ตรงนั้นทั้งคืนเสื้อคลุมบางๆพาดอยู่บนตักเหมือนกันหนาวฉันนึกถึงทุกครั้งที่เขาอดทนต่อคำพูดของฉันนึกถึงทุกครั้งที่เขาไม่โต้เถียงไม่แสดงความไม่พอใจทั้งที่ฉันไม่เคยให้เกียรติเขาในฐานะสามีของลูกสาวฉันเริ่มเข้าใจว่าความเงียบของเขาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นการเลือกจะไม่ทำให้ลูกสาวลำบากใจเขาเป็นคนที่ยอมกลืนความเจ็บปวด เพื่อให้คนที่เขารักไม่ต้องอยู่ตรงกลางของความขัดแย้ง แต่ฉันในฐานะแม่กลับเป็นคนสร้างแรงกดดันให้ลูกสาว โดยไม่รู้ตัว น้ำตาไหลลงข้างแก้มอย่างเงียบๆความเสียใจครั้งนี้ ไม่ได้เกิดจากการสูญเสียเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการมองเห็นความจริงที่สายเกินไปฉันมองเห็นตัวเองในอดีตชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหนๆผู้หญิงคนหนึ่งที่เชื่อว่าความรักต้องเป็นไปตามแบบที่ตัวเองคิด และไม่เคยเรียนรู้ที่จะฟังหัวใจของลูกตัวเอง ในความมืดสลัวของห้องฉันได้ยินเสียงเขาขยับตัวเล็กน้อย เหมือนรู้ว่าฉันตื่น แต่เขาไม่พูดอะไรยังคงนั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม การมีอยู่ของเขาทำให้ฉันต้องเผชิญหน้ากับความผิดพลาดทั้งหมดที่ฉันพยายามหลบหนีมาตลอดชีวิต และทุกภาพในอดีตที่ผุดขึ้นมาต่างพาฉันไปสู่ข้อสรุปเดียวกันว่า คนที่ฉันดูแคลนมากที่สุดกลับเป็นคนที่รักลูกสาวของฉันอย่างแท้จริง เช้าวันที่3ในโรงพยาบาลแสงแดดอ่อนส่องผ่านม่านสีซีดฉันตื่นขึ้นมา พร้อมความรู้สึกแปลกใหม่ร่างกายยังอ่อนแรงแต่หัวใจไม่หนักอึ้งถ้าวันก่อนฉันขยับตัวเล็กน้อย ก็เห็นลูกเขยนั่งอยู่ที่เดิมเก้าอี้ตัวเดิมท่าทางเดิมเหมือนเวลาหยุดอยู่ตรงนั้น ตั้งแต่คืนแรกที่ฉันฟื้นเขากำลังอ่านเอกสารเงียบๆพอเห็นฉันลืมตาเขาก็เงยหน้าขึ้นทันที รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้น โดยไม่ต้องพยายาม ฉันเริ่มสังเกตสิ่งเล็กน้อยที่ไม่เคยสนใจมาก่อนวิธี ที่เขาพับผ้าห่มให้เป็นระเบียบทุกครั้งที่พยาบาลมาวิธี ที่เขาจำได้ว่าฉันไม่ชอบน้ำเย็นจัดวิธีที่เขาขยับเก้าอี้ให้พ้นทาง โดยไม่ต้องมีใครบอกการดูแลของเขาไม่หวือหวาไม่เอิกเกริก แต่ต่อเนื่องเหมือนคนที่ตั้งใจจะอยู่ตรงนี้ จริงๆไม่ใช่แค่มาเยี่ยมตามหน้าที่ ช่วงสายหมอเข้ามาตรวจอาการอธิบายว่า ฉันต้องพักฟื้นอีกหลายวันหัวใจยังอ่อนล้า ต้องหลีกเลี่ยงความเครียดลูกเขยยืนฟังทุกคำพยักหน้ารับถามรายละเอียดแทนฉันบันทึกสิ่งที่ต้องระวังอย่างตั้งใจฉันนั่งฟังเงียบๆความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในอก เป็นความรู้สึกที่ฉันไม่เคยยอมรับมาก่อนว่าคนคนนี้กำลังรับบทบาทที่ฉันคิดว่าไม่มีใครอยากรับ หลังหมอออกไปฉันมองเขาอยู่นานก่อนจะเอ่ยปากถามว่า เขาไม่ต้องไปทำงานหรือเขาส่ายหน้าบอกว่าลางานไว้แล้ว เรื่องอื่นรอได้ฉันอยากถามต่อว่าแล้ว ชีวิตของเขาละแต่คำถามนั้นติดอยู่ในใจ เพราะฉันเพิ่งตระหนักว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันไม่เคยถามเขาเลยว่าเขาเป็นอย่างไรสูญเสียมากแค่ไหน ฉันนึกถึงลูกสาวอีกครั้งคราวนี้ ไม่ใช่ด้วยความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยความเข้าใจใหม่ เธอคงรู้ว่าผู้ชายคนนี้ จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังต่อให้ถูกผลักไส ต่อให้ไม่ถูกรักเขาก็ยังเลือกจะอยู่ความคิดนั้นทำให้หัวใจฉันสั่นไหว และทำให้คำพูดที่ฉันเก็บไว้แน่นเริ่มคลายออก แม่คงทำให้เธอลำบากใจมาตลอด ฉันพูดเสียงเบาไม่กล้ามองหน้าเขาตรงๆ เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบอย่างสุภาพว่า ไม่มีอะไรหรอกเขาเข้าใจฉันได้ยินคำว่าเข้าใจจากปากเขาแล้ว เหมือนมีอะไรบางอย่างในอกฉันพังลงน้ำตาที่ฉันกลั้นไว้ไหลออกมาอย่างไม่อายใคร เขารีบลุกขึ้นหยิบกระดาษทิชชู่มาให้วางไว้ใกล้มือแล้ว ถอยกลับไปนั่งที่เดิมไม่เข้ามาปลอบไม่แต่ต้องเหมือนให้พื้นที่ฉันได้ร้องให้กับความจริงของตัวเอง บ่ายวันนั้นลูกชายฉันแวะมาเยี่ยมอยู่ไม่นานเขาคุยโทรศัพท์มากกว่า คุยกับฉันฝากของไว้แล้ว ก็รีบไปฉันมองตามด้วยความรู้สึกว่างเปล่า แต่ไม่โกรธไม่คาดหวังเหมือนก่อน เพราะฉันเริ่มเห็นแล้วว่า ความผูกพันไม่ได้วัดจากสายเลือด แต่วัดจากการเลือกจะอยู่ในวันที่ลำบากที่สุด เย็นนั้นฝนตกปรอยๆลูกเขยช่วยเข็นเตียงฉันไปใกล้หน้าต่างฉันมองหยดฝนไหลลงกระจกภาพสะท้อนของเราสองคนซ้อนกันอยู่ในนั้นแม่ยายชรากับลูกเขยที่เคยเป็นคนนอกฉันคิดถึงวันที่ฉันเคยตั้งกำแพงสูง ไม่ให้เขาเข้ามาใกล้วันนี้กำแพงนั้นเริ่มร้าวจากด้านใน ฉันบอกเขาว่าถ้าฉันได้กลับบ้านอยากให้เขาแวะมาบ้างบ้านคงเงียบเกินไปถ้าอยู่คนเดียวคำพูดนั้นอาจฟังดูธรรมดา แต่สำหรับฉันมันคือการยอมรับที่ฉันไม่เคยให้มาก่อนเขามองฉันด้วยสายตาที่ฉันอ่านไม่ออกมีทั้งความประหลาดใจ และความอ่อนโยนปนกันอยู่ ในคืนนั้นก่อนจะหลับฉันได้ยินเสียงเขาจัดเก้าอี้ให้ชิดขึ้นเล็กน้อยไม่มากพอจะล้ำเส้น แต่ใกล้พอให้รู้ว่า เขายังอยู่ฉันหลับตาลงด้วยความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยความสงบที่เกิดจากการยอมรับผิดการให้อภัย และการเปิดพื้นที่ให้ใครบางคนที่ฉันเคยมองข้ามได้เข้ามาอยู่ในชีวิตในฐานะครอบครัวที่ไม่ได้เกิดจากสายเลือด แต่เกิดจากหัวใจที่เลือกจะไม่เดินจากกัน